อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาพบกับผมนะครับแนวชาติหมานะครับวันนี้จะมาแนะนำ แปดเทคนิคสุดยอดหมาขโมยกระดูกนะครับ นะครับเราก็มา ดูนะครับ หมาที่จะทำการ อ่าเป็นพรีเซนเตอร์นะครับในการเป็นสุดยอดหมา ขโมยกระดูกนะครับเป็นหมาพันธุ์ไซบีเรียนบางแก้วนะครับชื่อโดก้านะครับ จะขโมย อ่ากระดูกจากหมานะครับรุ่น ที่สูสีกันไม่ใช่ไม่ใช่เบาเลยนะครับเป็นเป็นพุดเดิ้ลแจ็คนะครับ แต่กี้นะครับ เริ่มเลยนะครับเพราะว่า มัวแต่โมอยู่นะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูนิดนึงโอเค นะครับเรากลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับนะครับเทคนิคแรกนะครับเทคนิคเทคนิคแรกนี่ อ่าทำน่ารักนะครับแต่ทำน่ารักใส่ก่อนนะครับจะเห็นว่าเจ้าโดก้านี่กำลังทำน่ารักใส่ อ่าหมารุ่นใหญ่กว่านะครับ อ่านั่นนะครับทำน่ารักทำน่ารักอ่านั่นแหละขดิกขาอ่ารู้สึกว่าจะไม่ได้ผลนะ อ่าต่อไปนะฮะตอนนี้เจ้าโดก้ากำลังกำลังคิดคิดอยู่นะคิดอยู่ว่าจะจะทำยังไงดีนะ อ๋อคิดออกครับที่ต่อไปนะครับเป็นเป็นเทคนิคอ่า เทคนิคอะไรเออจะดูนะครับดูกัน เทคนิคอะไร คล้ายๆจะน่ารัก อ๋อเป็นเทคนิคแกล้งตายครับแกล้งตายฮะชักชักอ่านิ่งมาแล้วฮะนะฮะอ่ะนิ่งอ่าดิ้นอีกทีฮะ เป็นเป็นการเรียกร้องความสงสารจาก เจ้าของกระดูกนะครับจากหมารุ่นใหญ่กว่านะฮะ น่ะแกล้งตายนิ่ง เผื่อเขาสงสาร อ่ารู้สึกว่าไม่ได้ผลนะฮะก็เปลี่ยนวิธีนะฮะเปลี่ยนวิธีเอ๊ะ อ๋อเทคนิคที่สามนะฮะดูว่าเจ้าโดก้าเขาจะทำอะไร อ่าเป็นเทคนิคเบี่ยงเบนความสนใจนะครับเป็นเทคนิคเบี่ยงเบนความสนใจอ่า กัดอะไรที่อยู่ใกล้ๆอ่านดูครับอ๋อนี่เป็นการออกกำลังกายนะฮะยึดคอนะฮะคล้ายๆกับที่คนเรายึดพื้นนะฮะใช้ปากยึด แล้วก็เป็นการบริหารช่วงคอกับช่วงอกนะฮะเผื่อที่ว่าจะต้องไปต่อสู้กับหมาตัวอื่นพันธุ์อื่น แถวบ้านแถวซอยหรือไปทำอ่า อ่า ไม่ไม่ได้ผลไม่ได้เรื่องนะฮะเลียกระปูซะเลยอ่า ทำไงต่อ อืมคิดเนาะคิดโดก้าก็คิดอ่านต่อไปเทคนิคต่อไปทำอะไรดี อ๋อคราวนี้ขอดีๆครับขอดีๆอ่าขอขอดีๆครับว่าเผื่อเขาจะ เห็นใจให้นะฮะ แต่เจ้าพุดเดิ้ลแจ็คตัวนี้ก็ยังใจแข็งอยู่นะฮะยังไม่ให้เจ้าโดก้า แต่แต่หมาตัวนี้ถูกฝึกเรื่องขโมยอย่างดีถ้าเป็นเป็นสุดยอดหมาขโมยกระดูกนะเดี๋ยวเราดูต่อไปนะฮะ อ่ากำลังคิดอยู่นะครับมันถูกฝึกมาอย่างดีนะครับจาก ค่ายทหารแห่งหนึ่งใน ปาปัวกินีนะอ่าเทคนิคต่อไปเป็น อ๋อดูอ่าผ้าอ๋อ เอาของมาแลกครับเทคนิคต่อไปคือการเอาของมาแลกนะฮะ จะเห็นว่าเจ้าโดก้าพยายามเอาผ้ามาโชว์เห็นว่าผ้านี้มันดีมากนะขอแลกกับกระดูกหน่อยได้ไหม อ่า นะครับเราก็จะเห็น นั่นนะนั่นนะเจ้าเจ้าพุดเดิ้ลแจ็คเริ่มเริ่มสนใจอ่าเลียกระปูโชว์ซะหน่อยนะ ก็เลียทำไมบ่อยๆอ่าได้ผลไหม ได้ผลไหมอันนี้น่ดีขึ้น อ้าวแต่เจ้าพุดเดิ้ลแจ็ครู้สึกจะไม่ชอบท่าอ้านั่นมันแน่มีมีนั่นอ้าวครับผม โอ้อันนี้อันนี้เราข้ามสู่ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับเป็นเทคนิคต่อไปที่เจ้าโดก้าใช้นะฮะเทคนิคนี้เรียกว่าใช้กำลังนะฮะในกำลังใช้กำลัง เข้าแย่งนะครับ กระดูกจากเจ้าพุดเดิ้ลแจ็คอยู่ นะฮะ ดูซิว่าจะใช้กำลังแย่งได้ไหมนะฮะแต่ใช้กำลังแย่งเนี่ยรู้สึกจะ ไม่เป็นที่ยอมรับ เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีปัญหากันได้นะฮะอย่างที่เป็นเป็น ดูดูใช้กำลังพยายามใช้กำลังเนี่ยเอามาเอากระดูกมา จะให้ไหม อ่าแต่พอคิดได้นะฮะว่าเพราะว่าเจ้าโดก้าหมาตัวนี้ถูกฝึกแค่เป็นหมาประชาธิปไตยนะฮะเขาคิดได้ก็สำนึกได้ฮะไม่ไม่ทำดีกว่าไม่ใช้กำลังดีกว่า ต่อไปนะฮะเป็น อ่า ยังมีนิดหน่อย เหมือนเหมือนไม่ใช่เหมือนเขาคุยกันอ๋อ ผมผมดูภาษากายของหมาออก อ๋อเจ้าพุดเดิ้ลแจ็คบอกว่า ให้กินแบบหมาผู้ดีสิ อ๋อเทคนิคสุดท้ายนี่เป็นสุดเป็นการเป็นสุดยอดหมาขโมยกระดูกก็คือการคุยกันดีๆนะฮะ พอเจ้าโดก้าเอาผ้ามาทำเป็นผ้ากันเปื้อนแบบหมาผู้ดี เจ้าพุดเดิ้ลแจ็คก็ให้กระดูกนะฮะดูครับให้กระดูกมาขบเคี้ยวอย่างอร่อยโอ้โห นี่แหละครับสุดยอดหมาขโมยกระดูกของวันนี้นะครับเจ้าโดก้านะครับได้กิน กระดูกอร่อยนะฮะเพียงแค่เราคุยกันดีๆนะครับคุยกันดีๆคุยกันตรงๆนะครับ อ้าวเยี่ยมมากเยี่ยมมากนะฮะถูกฝึกมาอย่างดีนะหมาตัวนี้หมาทหาร จากปาปัวกินีนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราจะมีแถมท้ายอีกนิดนะครับว่าสุดยอดหมาขโมยกระดูกนั้นแพ้ทางอะไร นะครับผม ตอนนี้เราก็ดู ผลสำเร็จของมันไปก่อนนะครับมันอ่านั่นนะครับนะสุดท้ายเจ้าสุดยอดหมาขโมยกระดูกตัวนี้ก็จะแพ้คนอยู่ดีแล้วครับ คนก็เข้ามาเอากระดูกมาล่อหมาก็ยังเป็นหมานะอ่านั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ อ่าอ่าแม่อยากจะกินกระดูกก็ดูซิดูครับมันทำได้ทุกอย่างอ่านั่งแล้ว
นั่งลงนั่งนั่ง นั่ง นั่งลง
อ้าวเท้าซ้ายเท้าซ้าย
นั่งลงนั่งลง นั่งลง
อ่าแน่แน่แน่นั่นแน่นั่นแน่
นั่งลง นั่งลง มา
อ่าเท้าซ้าย อ่า อ่าเท้าขวาอ่าต่อไปสองขา อ่านั่นแหละครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมแนวชาติหมาก็ขอลาไปด้วยลาไปตรงนี้ครับสวัสดีครับ